คุณค่าภายในคือกุญแจสู่ความสำเร็จของผู้หญิง เนเน่รู้สึกยินดีเป็นที่สุดแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงที่วันนี้ได้มีโอกาสพบและได้จับมือกับคุณจอร์จา เมโลนีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของอิตาลี แล้วเธอก็เป็นผู้นำของพรรคขวาจัดคนแรกตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ได้จัดตั้งรัฐบาลค่ะ ในฐานะคนที่สนใจและผลักดันเรื่องความเท่าเทียมกันทางเพศ แล้วก็เป็นคนที่จะส่งเสริมบทบาทสตรีในเวทีการเมืองไทย ประวัติการเดินทางทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้นะคะ น่าสนใจเป็นอย่างมาก เธอเป็นเหมือนหลักฐานที่ยังมีชีวิตอยู่หรือที่เรียกว่า living proof ว่าไม่มีอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้ค่ะ หลายท่านเองคงทราบนะคะว่าวัฒนธรรมของชาวอิตาลีนั้น ชายนั้นค่อนข้างจะเป็นใหญ่หรือที่เรียกว่าเป็นสังคมที่ male dominant ฉะนั้นการที่คุณเมโลนีนะคะ ผู้หญิงคนนี้สามารถมาถึงจุดที่เธอเป็นเบอร์หนึ่งในการบริหารประเทศได้ เธอคนนี้มีดีอย่างแน่นอนค่ะ นอกเหนือจากความเก่งของเธอแล้วนะคะ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือการที่พรรคฝ่ายขวาจัดของเธอหรือพรรค Fratelli d'Italia หรือ เอฟ ดี อี ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงเทรนด์การเมืองที่หันมานิยมนโยบายและแนวทางของการบริหารของทางฝั่งขวาหรือที่เป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วคือก่อนที่คุณเมโลนีเนี่ยนะคะจะชนะการเลือกตั้งเนี่ยสองสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยพรรคขวาจัดของประเทศสวีเดนเองก็เพิ่งชนะการเลือกตั้งเช่นเดียวกัน
ทั้งสวีเดนและอิตาลีนะคะก็ถือว่าเป็นประเทศชั้นนำที่อยู่ในทางฝั่งยุโรปซึ่งก็น่าสนใจเป็นอย่างมากที่ตอนนี้ทั้งสองประเทศนะคะก็ได้ผู้นำที่มาจากทางฝั่งขวาที่เป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมเข้ามาบริหารประเทศคำถามคือทำไมเทรนด์ถึงเป็นเช่นนั้นส่วนตัวนะคะเนเน่เชื่อว่าเพราะนโยบายของฝั่งอนุรักษ์นิยมเป็นแนวทางแบบช้าๆได้พร้าเล่มงามอะค่ะตามสุภาษิตไทยหรือก็เรียกได้ว่าเป็นแบบ slow but sure อาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้รวดเร็วถูกใจวัยรุ่นมากนะคะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่มีความ safe ในการใช้ที่จะบริหารประเทศมากกว่าแนวคิดแบบก้าวหน้าที่มีแนวทางที่หวังพุ่งทะลุชนหรือทุกอย่างแก้ทุกสิ่งจนสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการสร้างผลกระทบกับบริบทของสังคมและเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวจนบางทีก็ทำให้หลายๆคนคงจะฉุกคิดได้ว่ามันเสียมากกว่าได้แต่ยังไงก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเนเน่นะคะถ้าใครมีความเห็นเสริมเพิ่มเติมหรือเห็นต่างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ที่ด้านล่างนี้นะคะกลับมาคุยในเรื่องของคุณเมโลนี่นะคะประโยคหนึ่งที่โด่งดังของเธอก็คือฉันเป็นผู้หญิงและฉันก็เป็นแม่หญิงแกร่งคนนี้นะคะเคยลงสมัครผู้ว่ากรุงโรมขณะที่ตอนนั้นเธอตั้งครรภ์อยู่เจ็ดเดือนเป็นการสมัครลงแข่งขันท่ามกลางคำปรามาสว่าเธอทำไม่ได้หรอกเป็นผู้หญิงที่ท้องอยู่ นอกจากนี้นะคะ ในยุคที่เธอได้เป็นรัฐมนตรี ก็นับว่าเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในอิตาลีด้วยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเธอก็มีอายุเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปี ระหว่างดำรงตำแหน่งเนี่ยคุณเมโลนี่เนี่ยใช้ชีวิตสมถะมากค่ะ เธอปฏิเสธการใช้รถยนต์ประจำตำแหน่ง และเลือกที่จะขับรถส่วนตัวไปทำงานแทน นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าบุคลิกของคุณเมโลนี่เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือหนึ่งมีความจริงใจ แล้วก็สองเธอเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น แล้วก็มีความมุ่งมั่นกล้าที่จะแสดงออกในจุดยืนของตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าทั้งความจริงใจและความอดทนอดกลั้นเนี่ยแหละคือเสน่ห์แล้วก็คุณค่าภายในของคุณเมโลนี่ที่ชนะหัวใจชาวอิตาลีหลายคนเลยค่ะ ทีนี้อยากขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ คือระหว่างที่เนเน่เองเนี่ยนั่งเครื่องบินออกจากประเทศอิตาลีแล้วก็เดินทางมาสู่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อทำภารกิจติดตามคณะท่านนายกรัฐมนตรีต่อเนื่อง ก็ระหว่างที่นั่งอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเนเน่เนี่ยดูพวกรายการภาพยนตร์ต่างๆที่มีฉายอยู่บนเครื่องบินนะคะ แล้วก็บังเอิญไปสะดุดตาที่โปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือชื่อเรื่องเลือดสีม่วง หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ The Color Purple ก็เลยสนใจแล้วก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่โด่งดังเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีคนพูดถึง แล้วก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะ แต่วันนี้อยากจะแชร์ทุกคนได้ทราบ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ อยากจะให้ดูหนังเรื่องนี้กันมากๆเลย เพราะว่าเป็นหนังที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงผิวสีที่เธอก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ เธอชื่อซีเลีย เธอไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือสำคัญไปกว่าใคร เธอไม่ได้สวย เธอไม่ได้รวย แล้วก็ไม่มีความรู้มาก จริงๆแล้วชีวิตเธออาจจะแย่กว่าคนอื่นๆซะด้วยซ้ำไป แต่สิ่งหนึ่งที่เธอมีก็คือความจริงใจ ความหวังดีต่อผู้อื่น แล้วก็ความอดทนอดกลั้นค่ะ ในวัยเด็กของเธออาจจะเริ่มต้นด้วยการเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งมันก็พอเข้าใจได้นะคะ เพราะว่าซีเลียในเรื่องเนี่ยชีวิตของเธอเนี่ยพบเจอแต่การดูถูกกดขี่ข่มเหงและการด้อยค่ามาโดยตลอด แต่ด้วยคุณสมบัติทั้งสามอย่างที่เน่ๆกล่าวไว้ เป็นสิ่งที่ซีเลียมีมาตั้งแต่เด็กและจนโตและเธอก็ไม่เคยที่จะปล่อยให้สามคุณสมบัติเนี้ยลดเลือนหายไปจากตัวเธอเลย ซึ่งคุณสมบัตินี้เองนะคะทำให้เธอได้เข้าไปอยู่ในใจของคนทุกคนที่เธอได้เคยสัมผัส แล้วก็ได้เคยพูดคุยด้วย เมื่อเวลาผ่านพ้นล่วงเลยไปค่ะ จิตใจที่ดี ความมุ่งมั่นและความอดทนที่เธอสั่งสมมาก็เริ่มที่จะผลิบานออกดอกออกผล จนสุดท้ายที่สุดเธอก็ประสบความสำเร็จ คือเป็นหนังที่ผลิตมาจากหนังสือนวนิยายเรื่องนึง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยจะหาหนังมาดูหรือว่าหาตัวหนังสือมาอ่านกันก็ได้ แต่เนี่ยอยากชวนผู้หญิงทุกคนนะคะ ได้อ่านหนังสือหรือว่าได้ดูหนังเรื่องนี้ เพราะว่าเชื่อว่าเรื่องเรื่องนี้นอกเหนือจากเป็นเรื่องราวที่ให้กำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนให้ลุกขึ้นมาสู้แล้ว ยังเป็นเรื่องราวที่ให้บทเรียนดีๆกับพวกเราที่เป็นผู้หญิงอีกด้วย บทเรียนที่เนเน่ได้รับจากการดูหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือความสำเร็จไม่มีทางลัดค่ะ สิ่งหนึ่งที่เมโลนี่และซีเลียมีเหมือนกันก็คือความจริงใจและการมีความอดทนอดกลั้นค่ะเนเน่ขอให้ผู้หญิงทุกคน ยืดอกเชิดหน้าทำดีเข้าไว้ค่ะ เพราะไม่มีใครให้คุณค่าคุณได้ ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับตัวเอง ขอให้เชิดชูคุณค่าของตัวเองกันให้มากๆ เพราะความแกร่งของผู้หญิงทุกคนมีซ่อนอยู่ในตัวเองอยู่แล้วค่ะ เราแค่ต้องให้โอกาสมัน ให้มันได้ปลดปล่อย ให้มันได้เฉิดฉายออกมา วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ เนเน่ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนสาวทุกคนค่ะ